สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Pray Art นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธี Set Up Fingerboard ในราคาย่อมเยาในยุคโควิด สิบเก้า นะครับ หรือสำหรับผู้ที่เริ่มหัดเล่นนะครับ แล้วก็งบน้อยนะครับ แล้วก็จะ set up ให้มันเหมือนจริงที่สุดนะครับ ก็คือใช้ grip tape กระดาษทรายด้วยนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช้ grip tape เหลืองนะครับสำหรับ ใครที่อยากอยากเล่นแบบสมจริงนะครับ แบบโหดๆหน่อย hard hard นะครับ อันดับแรกก็ติดแผ่น grip tape นะครับ กระดาษทรายเนี่ยลงไปในแผ่นนะครับ ผมก็ติดเรียบร้อยแล้วแหละก็ลักษณะนี้นะครับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือ สิ่งที่ต้องมีเลย แผ่นยางนะครับรอง truck หรือยางในรถจักรยานยนต์นะครับ ปาดออกมานะครับ แล้วก็ จะมี แกนของ Y Truck นะครับ แล้วก็ ฐานตัวนี้ของ Y Truck นะผมจะไม่ใช้นะ เพราะว่าน็อตมันสั้นนะครับ เวลาใส่ยางเข้าไปเนี่ย มันต้องเปลี่ยนน็อต แต่ผมไม่เปลี่ยนน็อต ผมจะเปลี่ยนฐาน เปลี่ยนฐานเป็นของ truck โปรจีนหรือว่า truck จีนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ หรือว่า truck Tech Deck มันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ แต่ตัวนี้ผมตอกให้มันสั้นแล้ว วิธีการนะครับ ก็คือ จะเห็น แกน kingpin เนี่ยนะครับ แค่ตอกออกมาหน่อยเดียวครับ ตอกมาให้มันปกติมันจะอยู่ข้างในครับ ตัวเนี้ย มันจะ เสมอไปเลยฮะ แต่ตัวนี้ผมตอกมา มันจะยื่นออกมา แล้วเวลาเล่นเนี่ย kingpin จะไม่ติด มันดำนะครับ เนี่ย มันจะเห็นตัว kingpin ตัวนี้นะครับ ยื่นออกมาหน่อยหนึ่ง แล้วแผ่นยางรอง truck เนี่ย ตัดออกมาครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมให้เท่ากับตัวฐานนะครับ ฐานของ truck ก็ จะตัด ตัดให้มันเป็นร่องอย่างนี้หน่อยครับ หรือใครจะเจาะก็ได้นะครับ เพื่อให้ตัวแกน kingpin ที่มันยื่นออกมาใต้ฐานเนี่ย มันพอดีเวลาใส่กับ truck นะครับไม่ใส่กับแผ่น เนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็เอามาประกอบฐานกันก่อนดีกว่าครับ ใส่ฐานให้ดูเลยนะครับ ก็ อันดับแรกก็ ใส่แผ่นรองไปก่อนนะครับ เวลาใส่เนี่ย เราประกบกับฐาน truck ไปเนี่ยมันจะบานออกหน่อยก็ใช้คัตเตอร์ กรีดได้นะครับ ตอนแรกเราใส่น็อต มันจะเป็นแผ่นเรียบๆแล้วก็เจาะไปก่อน วางให้มันพอดีแล้วเราก็ขันครับ ขันกดเข้าไปให้มันทะลุแผ่นยางครับ มันจะเป็นลักษณะนี้เลย แต่ยังไม่ต้องใส่น็อตสุดนะครับ ก็ใส่ให้มันเจาะรูเข้าไปก่อนได้ พอได้ครบทั้งสี่รูนะครับ เราก็ จะเอาฐาน นี่ครับ หรือว่าเพจนะครับ ใส่ลงไป ใส่ปุ๊บมันจะพอดีปรับเลยนะครับ ก็คือตอกมานิดเดียวเนี่ย ปกติมันจะเสมอนะครับ ใน Kingpin เนี่ย เราไม่ต้องไปเปลี่ยนน็อตตัววงตัวผู้ให้มันยุ่งยากให้มันขันยากแล้วก็เกลียวเพี้ยนไปนะครับ มันจะเสียไปเลย แต่เราใช้ค้อนตอกนิดเดียวนะครับ ให้มันกระแทกออกมานิดเดียวเนี่ย ประมาณเซนหนึ่งนะครับ ที่วัดแล้วนะครับ มันจะยื่นออกมา เราก็ ใส่ครับ เล่นแล้ว Kingpin ไม่ติดแน่นอนครับ วิธีนี้ผม test แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ หรือว่าใครจะ ใส่เป็นน็อตตัวผู้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำให้มันเหมือนจริงเหมือนของ สมจริงมากที่สุดนะครับ ไหนๆก็เล่นแล้ว ไปใส่น็อตตัวผู้มันก็ มันไม่ได้ feel ครับ บางคนก็ใช้พี่ไม่เล่นแบบแปลกๆนะครับ มันเป็นความชอบส่วนบุคคล แล้วก็มี ไพวอต ผมใส่ลงไปแล้วนะไพวอตตัวนี้ <coughs> ก็จะใส่ bushing bushing นี้เป็นตัว bushing พิเศษนะครับ จะไม่เหมือนกับร้านอื่นๆที่เขาขายตามท้องตลาดนะครับ ผมจะทำออกมาเองตัวนี้แล้วน้ำหนักมันดีด้วย แล้วเวลา ผมใส่เนี่ยผมจะไม่มีแผ่นแหวนเหล็กรองนะครับ ผมจะใส่น็อตล็อกน็อตเนี่ย ทับเข้าไปเลย แต่เวลามันกดเนี่ยบางทีมันปิ้น นะครับ แต่ตัวนี้มันจะไม่ปิ้นเลย เพราะว่ามันมีความเหนียวแล้วมันเด้งพิเศษเลยตัวเนี้ย ผม หามานี่ไม่มีขายด้วย ผมไม่ขายด้วยตัวเนี้ย ผมทำเล่นเองเลย เพราะว่าผมลองมาหลายแบรนด์แล้วแล้ว เล่นไปนานๆเนี่ยมันเสียทรงครับ แต่ตัวนี้มันไม่เสียมัน <coughs> มันมี โพลิเมอร์ผสมด้วยมั้ง นิดหน่อยนะครับแต่ เนื้อมันเป็นยางแต่พื้นผิวบนน่ะมันจะเป็นโพลิเมอร์ เวลาใส่น็อตกดทับลงไปเนี่ยมันจะไม่เสียทรงนะครับ มีความยืดหยุ่นเหนียวครับ แล้วก็ จะใส่ ล็อกน็อตนะครับเวลาเล่นแล้วมันก็จะไม่หลุดนะครับ นะครับ ก็ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้เล่นการเล่นดีไม่ดีเนี่ยมันก็อยู่ที่ฝีมือด้วยแหละแต่ว่า option อะไรเงี้ยบางทีความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ โมไปเรื่อยนะครับ ผมก็จะ ใช้เป็นของจีนแทนนะครับเพราะว่า น็อตมันยาวพูดง่ายเลยน็อตมันยาว หรือ Tech Deck ก็ได้นะครับน็อตมันจะยาวแล้วก็น้ำหนักมันก็ ไม่ถึงกับดีมากนะไม่ไม่เหมือนกับ บี อาร์ ที นะครับ บี อาร์ ที เขาจะหนักหน่อย น้ำหนักกำลังดีแต่พอใส่กับแผ่นยางอ่ะ มีความยืดหยุ่นแล้วก็มีน้ำหนักนะครับ พอ ใส่เข้าไปเนี่ยเราเอาคัตเตอร์กรีดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะปิ้น มันปิ้นนะครับเพราะมีความมันมีแน่นนะครับมันจะปิ้นออกเรากรีดปาบ สองฝั่งนี้บางๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้แผ่นเป็นรอยได้เราต้องค่อยๆกดลงไปนะครับไม่ต้องกดแรงมากนะครับ แผ่นมันจะเป็นรอย พอเราได้ทักทั้งสองอันนะครับ เราจะมาดูว่า มันจะ <coughs> มันจะ ติดหรือเปล่านะครับก็คือเอาเลียวหรือว่าอะไรมาก็ได้มาวางดู นี่ครับ พอเราดูอย่างนี้นะครับเราจะเห็น อย่างนี้มัน น็อตยังสูงไปนะครับ ต้องไขน็อตเข้าไปอีกหน่อยมันจะไม่ติด แล้วก็ pivot นะครับหรือ pivot เนี่ย คนเรียกหลายแบบเรียก pivot นั้นเพราะว่า มีส่วนสำคัญนะครับทำให้ Kingpin ไม่ติดนะครับ ก็คือใส่ไปเนี่ยอาจจะใส่ยาวมาหน่อยก็ได้นะครับเพื่อให้มัน สูงนะครับยกหน้าขึ้นมาปุ๊บ ความ balance ของแกน truck เนี่ยมันจะ เลย kingpin มานะครับ ทำให้ไม่ติดนะครับ ก็นี่ไม่ติดแล้วครับ ใช้ได้ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ แล้วก็เรื่องล้อนะครับ <coughs> ที่ผมจะมาแนะนำก็คือเวลาเล่น ล้อ ซี เอ็น ซี นะครับ มันมีความสวยก็จริงนะครับ แต่ พอเล่นไปนานๆเนี่ย ลูกปืนเนี่ยมันเคลื่อนเคลื่อนที่นะครับ บางทีเล่นอยู่อย่างเงี้ย ล้อมันติด นะครับ ล้อติด หรือว่าเราต้องมาดึงล้อให้มันลูกปืนเนี่ยมันดึงกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันก็คือปัญหาเวลาเล่นไปนานๆ วิธีแก้ของผมก็คือใช้ล้อ Tech Deck ครับ ล้อ Tech Deck <coughs> นี่นะครับ อันนี้ตอนนี้ผมกระแทกลูกปืนเข้าไปแล้ว ด้านหลังเนี่ยมันจะหนาครับ ความหนาของลูกปืนเนี่ย ในความหนาของล้อเนี่ยมันหนา เสร็จแล้วพอกระแทกลูกปืนไปปุ๊บ มันจะเข้าไม่สุดเหมือน ล้อ ซี เอ็น ซี นะครับ ซี เอ็น ซี ลูกปืนมันจะอยู่ลึก พอกระแทกไปเนี่ยมันก็จะ <coughs> เหลืออยู่หน่อยหนึ่งครับ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยเวลาใส่ มันจะติดครับ ปัญหาคือ ใส่น็อตปุ๊บ ใส่มันไม่เหมือนล้อ ซี เอ็น ซี ล้อ ซี เอ็น ซี ปุ๊บใส่ปุ๊บ ล้อมันก็หมุนนะครับ แต่อันนี้มันติด วิธีแก้นะครับ ใช้คัตเตอร์ครับ ควงครับ ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ตั้งเป็นสี่ห้าองศาเนี่ย แล้วก็หมุนล้อนะครับ ก็เหมือนกลึงไปในตัวครับ คว้าน เขาเรียกว่าคว้าน คว้านจนให้มันลึกนะครับ มันจะได้แนวเอียงเนี่ย สี่ห้า อย่างนี้นะครับ คว้านไป มันจะมีขุยออกมานะครับ คว้านไปเรื่อย มันก็จะเป็นรอยเบาเข้าไป เราต้องคว้านให้มันเนียนๆนะครับ พอคว้านเนียนปุ๊บ มาใส่กับ วายทัก หรือว่าทักโปรนะครับ มันจะเข้ารู smooth ตรงนี้นะครับ ตรงแกนทักตรงปลายนะครับ มันจะเข้าพอดีเลย หรือว่าใครเนี่ยใช้ truck Tech Deck อ่ะ เดี๋ยวผมเปิด truck Tech Deck ให้ดูครับ ต่อใช้วิธีการเหมือนกันนะครับ แต่แกนเนี่ยเขาจะ ยื่นออกมาพอดีแล้ว มันจะไม่ติด แต่ <coughs> ถ้าติดก็ใช้วิธีคว้านได้นะครับ ก็คือเนี่ยกระแทก kingpin นะครับ ปากออกมาไม่ต้องใช้น็อตตัวผู้เลยนะครับ มันจะเสียเกลียว truck หมดนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มา <coughs> ใส่ ล็อกน็อตของ Y Truck นะครับ ตัวนี้ ขันนะพอดีครับ ปั๊บ คือให้มันอยู่ไม่ต้องเข้าแน่นนะครับ ก็คือ ให้ตัวพลาสติกในล็อกน็อตเนี่ยพอดีเสมอกันตรงนี้นะครับ มันก็ล้อก็หมุนแล้วครับ ล้อก็หมุนแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมหยอดน้ำมันไปล้อมันยังไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่นะครับ มันยังเปียกอยู่ ยังไม่แห้ง มันยังเล่นหนืด <coughs> แต่ความลื่นยังมีครับ ก็ใส่ไปสี่ล้อ ข้อดีของล้อ Tech Deck นะครับ ใส่ไปนะ เวลาเล่นไปนานๆ มันจะไม่เคลื่อนครับลูกปืน เพราะว่ามันมีแกนพลาสติกข้างในของล้อที่เขากึ่งมาจากโรงงานนะ มันมีความหนา มันจะไม่โยกครับเวลาเราโอลี่หรือว่าอะไรไปอย่างนี้นะครับ นานๆไปเรื่อยๆนะ กระแทกไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เชี่ย เกือบแล้วน็อต ผมใส่ด้วย นะครับ อันนี้ล้อเนี่ย ล้อนี้ไม่ค่อยเปียกมัน ใส่มันไปหน่อย นี่ครับ ขันเสมอ ปึ๊บ มันก็หมุน แล้วก็จะไม่โคลงเคงมากครับ ล้อมันจะ อยู่ของมันพอดี เราต้องคว้านให้มันพอดีนะครับ ถ้าคว้านไปแล้วใส่น็อตมันยังแน่นอยู่ เราก็ต้องคว้านให้มันลึกหน่อยนะครับ ข้างหลังนะ คว้านไปเรื่อยๆนะครับ ปกติเนี่ยมันจะเสมอนะครับ รู รูทักด้านหลังนะครับ มันจะเสมอ พอคว้านไปเนี่ย มันจะได้ร่อง แล้วเราก็ตอก ตอก ลูกปืนเนี่ยให้สุดนะครับ กดลงไปลึกๆ มันจะสุดของมันเอง มันจะไม่ ลูกปืนเนี่ยจะไม่ลึกมาก มันจะพอดีของมันเองครับ เล่นไปเนี่ยก็ จะไม่เกิดปัญหา แล้วข้อดีของล้อ Tech Deck เนี่ยมันมีลวดลาย ของแบรนด์ต่างๆเลยนะครับ คล้ายๆกับล้อของ บี ที Zero นะครับ ที่สกรีน ลายลงบนล้อนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ล้อนะครับ แล้วหน้าล้อเนี่ยมันมีความกว้างนะครับ ส่วนมากแกน Y Truck เนี่ยใส่ได้ทุกล้อเลยนะ มันไม่ค่อยมีปัญหานะ ของแบรนด์นอกอะไรเงี้ย ที่ผมลองมาแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหา อ่า บี อาร์ ที อย่างเงี้ยใส่ ล้อของบางยี่ห้อไม่ได้นะครับ งงเหมือนกัน แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคลนะครับ เสร็จแล้วเราก็ได้หน้าตา fingerboard ที่เรา ต้องการนะครับ ก็สมจริงมากที่สุดแล้วครับ พอไม่มี pivot แล้วก็แผ่นยางรอง truck นะครับ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ย มันจะมีล็อกน็อตจะไม่ใช้น็อตตัวผู้นะครับ คล้ายๆของ บี อาร์ ที แล้วก็ Truck Pro นะครับ แต่ต่างจาก Dynamic ก็คือจะเป็นน็อตตัวผู้ แล้วก็ Y truck นะครับ <coughs> คราวนี้เราก็ได้ fingerboard ในราคาย่อมเยาแล้วนะครับ ที่เราประหยัดสุดๆ ถ้าใครไม่มีล็อกน็อตเนี่ยใช้น็อตธรรมดาได้นะครับ โอเคครับไงวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ง่ายๆครับสำหรับใครที่สนใจก็ทำตามได้นะครับ หรือไปลองทำดูได้นะครับ นี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ